ทำไมนะครับตัวแทนประกันถึงชอบให้เราไปนอนโรงพยาบาลเอกชนด้วย คือในมุมของมาร์กนะ โดยส่วนใหญ่แล้วมาร์กจะพาลูกค้าไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย100%เลย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับทุกคน โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมักจะเป็นคู่สัญญากับบริษัทประกันแต่ถามว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมีไหมก็มีแต่มันคงมีไม่มากเท่าโรงพยาบาลเอกชนอยู่ดี ถามว่าทำไมต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนด้วย ด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญา เวลาลูกค้านอนป่วยแล้วเกิดการเคลมขึ้นมาเนี่ยคือลูกค้าไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาไง แต่ถ้าถามว่าลูกค้าเนี่ยมีประกันสุขภาพแล้วไปเคลมที่โรงพยาบาลรัฐได้ไหมเคลมได้แต่ต้องสำรองจ่ายก่อน คือพูดง่ายๆคือต้องจ่ายค่ารักษาก่อนแล้วเอาบิลใบเสร็จตรงนั้นมาเบิกกับบริษัทประกันทีหลัง อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเราไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคือลูกค้าไม่ต้องรอคิวในการแบบเจอหมอรอคิวในการรักษานานไงในเมื่อมีประกันสุขภาพอยู่แล้วจ่ายเบี้ยคือเป็นปีละหลักหมื่นอะไรเงี้ยทำไมไม่ไปโรงพยาบาลเอกชนไปเลยจะได้แบบรักษาอย่างรวดเร็วเจอหมอเร็วรักษาเร็วโรคหายเร็วแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมตัวแทนหลาย ๆ คนนะครับมักจะแนะนำให้ลูกค้าไปโรงพยาบาลเอกชน